เอาเริ่มเนาะอาจารย์เนาะเป็นเนาะ
ครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับอาจารย์กังวาลเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับผมครับ
อยากให้แนวทาง เป็นในส่วนของตัวเลขคำนวณบ่หรือเป็นตัวเลขได้มาจังไดครับที่ไปที่มาเฮา
เป็นตัวเลขสายในอะนะครับพอดีไออาจารย์กับปฏิบัติธรรมอยู่แถวอยู่เซกานะครับได้พ้อกันกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ ทางคุณหลังนะครับเนาะ
ครับผม
คงที่เข้าใจตรงกันอยู่ครับ
โอ้เข้าใจตรงกันครับผมเอาทั้งพุ่นเอาเข้าใจว่าทั้งพุ่นเหรอเนาะเอา
ก็ ครับผม <laughs> ทางคุณล่ะครับทางกรุงเทพทางคุณล่ะครับกับว่าพอกันที่อยู่ปฏิบัติธรรมได้พ้อกันแล้วพี่เนกก็
ครับผมเอา
เพิ่นก็ได้ให้แนวทางมา หลายงวดแล้วครับแต่เขามาหลายงวดประมาณ10 กว่างวดได้ละครับ
โอ
ครับผมอาจารย์
้10 กว่างวดเลยบ่ครับผม
ครับผม แม่นครับ
เอาแล้วเป็นจังไดงวดนี้คืออาจารย์คืออยากมานำเสนอให้ ผ่านช่องบุญพารวยเนี่ย เป็นจังไดเพิ่นสิบ่ว่าบ่เจ้าของตัวเลขเพิ่นสิว่าให้เฮาบ่จังซี่นะ
อ๋ออันนี้อาจารย์ก็ สอบถามคุยกับเพิ่นนั่นแหละครับเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังเพราะว่าก็บ่ได้เปิดเผยชื่อตัวตนอิหยังของเพิ่นนะครับก็อยากพอดีในส่วนนี้อาจารย์ก็ติดตามช่องของบุญพารวยนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ติดตามอยู่ก็เลยอยากเป็นสะพานบุญให้กับทาง
ครับผม
FC แฟนคลับที่เพิ่นมีใจบุญมีจิตศรัทธาเฮ็ดกับวัดกับวาอารามอย่างจังซี่นะครับก็อยาก
อืม
แบ่งปันกับเพิ่นจังซี่นะครับ
ครับผม ตอนนี้เพิ่น
ก็เลยว่า ครับ
อาจารย์นี่ได้มา10กว่างวดแล้วบ่ทั้งเบิดนะอาจารย์ที่จริงอาจารย์เป็นผู้ที่ลงทุนเองบ้างบ่ครับผมหรือจังไดครับ
ก็มีบ้างครับก็มีบ้างเพราะว่าอาจารย์ก็มีว่าสิลงทุนเองบางทีก็ส่วนมากก็บางทีก็สิเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ที่เพิ่นลงทุนนะครับก็ถือกันมาอยู่ตลอดครับผม
อาจารย์ปฏิบัติธรรมอยู่ไสก่อนครับนี่
ครับ อยู่ที่เซกาครับอยู่บึงกาฬครับผม
อยู่เซกา เนาะ
แม่นครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของ FC เฮาเด้นี่ ให้เพิ่นได้มื่นตาอ้าปากในตั้งแต่
ครับผมครับ
ผมให้เลขมานี่ เอาเลขจากผู้นั้นผู้นี้มาปล่อยบัดมาฮอดผมยามใดนี่ตีลังกากับหลังสุเที่ยว ความหมายน่ะที่จริงแล้วผมพยายามว่าผมบ่ซื้อเลขอะดิแต่นี่มานี่มีแต่ให้พันยาซื้อจังซี่นะตัวผมเองผมบ่ซื้อเอ้าจังใดก็ให้โชคให้ชัย
อันนี้ครับ
FC ซะถ้าว่าดวงผมบ่ดีในช่วงนี้ก็ได้ว่าซั่นดอก
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นแล้วแต่ บุญแต่กรรมของแต่ละคนนะครับมันก็คนเฮามันจะ
วาสนาไผมันเนาะ
มาคือกันครับแต่บางทีมันอาจเห็นเพิ่นได้เฮาอยากได้คือเพิ่นมันก็ บุญเพิ่นมันหลายกว่าเฮาเฮาก็ จักสิว่าจังไดล่ะเนาะครับ
ครับผม
ใน
อืม
ส่วนของ ทั้งใน ที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างตั้งแต่ในชาติที่แล้วหรือในชาตินี้อย่างจังซี่ก็มันก็มาหนุนมาอันนี้มาหนุนมานำมาส่งนำกันก็แล้วแต่เนาะครับเนาะแล้วแต่บุคคลเพิ่น
ครับผม
ครับผม อันนี้อาจารย์ก็อยากมาแบ่งปันว่าเพื่อ
แล้ว
ได้เป็นFC เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างกับวัดวาอารามจังซี่เพราะว่าผมก็เบิ่งที่ได้มีโอกาสติดตามช่องบุญพารวยก็เห็นไปนำวัดนำว่า
ครับ
บางสถานที่บางวัดเพิ่นก็ยังขาด จตุปัจจัยยังอยู่นะครับแต่หลายหม่อง้เนาะ
โอ ยหลายหม่องหลายบ่อนว่าเพิ่นว่า
ครับ
ผมก็สิเลือกไปแต่หม่องซั่นล่ะเป็นไปที่หม่องที่เพิ่นบ่มีหยังหั่นล่ะพอได้เฮ็ดได้สร้างซอยเพิ่นสินะ
ครับผม แต่ล่าสุดก็ได้ไปเห็นอย่างวัดที่กำลังสร้างมันมีห้องน้ำที่เป็นนั่นแหละนะครับ
อยู่ เดี๋ยวนี้ ยังลงไปบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้นะสถานธรรมใหม่เพิ่นว่าสิเฮ็ดสถานธรรมต่อไปภายในภาคหน้าสิเป็นวัดเป็นว่านี่ก็ยังบ่ทันได้ว่าจังไดดอกแต่ว่าหมายถึงเบื้องต้นนี่เพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นสถานธรรมซะก่อนแต่ว่ายังบ่มีห้องน้ำห้องในอยู่ดอก อาจารย์เพิ่นว่า เป็นตามาอยู่ภูมิเพิ่นดีเป็นตามาอยู่มันเงียบ เหมาะสำหรับนั่ง ปฏิบัติธรรมดีเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับผมครับ
ตอนนี้ผมว่าแต่ ครับผม
มีโอกาสก็อยากไปกราบอาจารย์วันนี้หรอครับเห็นวัดที่เพิ่นกำลังสร้างนะครับอยู่เป็นทุ่งนาอย่างสักอย่างแบบผมว่า
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับผม
ครับผม
ครับ แล้วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดค่อยเพิ่น ตัวเลขนี่เพิ่นมาจั่งใดค่อยมาพ้อกันกับอาจารย์บัดนี้ ว่าเพิ่นในส่วนตัวเลขที่เพิ่นเอามาให้นี่
ครับในส่วนตัวเลขนะครับ
ครับ
พอดีมาปฏิบัติธรรมพอกันเจอกันกับเพิ่นอยู่ที่ปฏิบัติธรรมนะครับเพิ่นก็มา
ครับ
ผมเขาปฏิบัติธรรมร่วมกันนี่ก็มีโอกาสได้พบปะได้พูดคุยกับเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็ได้มาคือกันแล้วก็แต่ว่าก็เข้ามาตลอดเข้ามาบ่อยหน่อยมากหน่อยนั่นไปนะที่จะลดนะอาจารย์เพิ่นว่าผมก็เลยว่ามันก็ถ้าแนวนี้เฮาก็
อืม
น่าจะมีโอกาสถ้าเป็นไปได้ผมก็เบิ่งก่อนมันแม่นก่อนที่เพิ่นเว้าบ่ว่ามันเข้ามาตลอดอย่างก็เบิ่งมาเรื่อยๆอย่างน้อยๆก็ให้มี10งวดขึ้น
ครับผม
มันถึงจะเอาความชัวร์ก่อนนะเพราะว่า เฮาสิมาเบิ่งแค่งวด2งวดแล้วจะสิมาบอกมากล่าวจังซี่มันก็บ่แม่นนะครับ
อืม แต่ว่าที่ไปที่มานี่
ผมก็ซ่อมเบิ่งอยู่คือกัน
แต่ว่าที่ไปที่มานี่หม้องนี้นี่ให้ว่า10กว่างวดมาแล้วแม่นบ่ที่อาจารย์ได้คลุกคลีอยู่เนี่ย
แม่นครับแม่นก็ผมก็ซ่อมเบิ่งได้มากก็บอกลูกศิษย์ลูกหาให้กับ
10 กว่า
คนรู้จักนะครับเพิ่นได้ไปซื้อไปเสี่ยงดวงลงทุนเบิ่งนะครับมันก็ปรากฏว่าก็เข้ามาตลอดครับผม
ครับผม อืม
อย่างในส่วนงวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นก็ให้มา218แล้วก็564ครับเพิ่นให้มา2หางก็
ส่วนมากสิเป็น โอ้เพิ่นให้218
แม่นครับ
ปะโถ ให้เป็นสามตัวตรงเลยตัวนี้เนี่ยสามตัวแบบนั้นเลยตัวนี้เนาะ
แล้วก็ ครับแล้วก็564เพิ่นให้มาครับมาให้เพิ่นให้มาสองหางงวดที่แล้วบางงวดเพิ่นก็จะให้มา สามตัวบนสองหางแล้วก็สองตัวล่างสองหางอีหยังประมาณนี้นะครับเพิ่นให้มา
ครับผม ซึ่งงวดนี้ก็ได้แล้วคือกันแม่นบ่ครับผม
แม่นครับล้วนนี่ก็ได้มาแล้วครับเพราะว่าเพิ่นสิผมก็สิได้มาช่วงประมาณไป
อืม
หรือประมาณสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะ ออกรางวัลนี่แหละครับเพิ่นก็จะได้มาช่วงประมาณนี้นะครับ
แล้ววันนี้ในส่วนตัวเลขเพิ่น เวลาเพิ่นให้มาแล้วจอมือจอเว้นมีการเปลี่ยนแปลงมีความเคลื่อนไหว อิหยังเพิ่มเติมเข้ามาบ่ว่าหือเพิ่นให้แล้วให้เลยบ่หือจั่งใดครับผม
ส่วนมากเพิ่นจะให้แล้วก็จะนิ่งครับคันมีน้อยน้อยน้อยครั้งน้อยงวดเดี๋ยวเพิ่นจะมีความเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังจังซี่เพิ่นก็จะโทรมาบอกในมื้ออีกมื้อก็คือวันที่
อืม
มื้อออกรางวัลเลยอิหยังจังซี่นะครับเพิ่นก็จะแจ้งโทรมาบอกอีกทีหนึงแต่ว่าก็บ่ค่อยบ่อยนะครับ
โอ้ครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือมีโอกาสที่สิ มีการเปลี่ยนแปลง มื้อหวยออกอีกทีหนึ่งแม่นบ่ครับผม
แม่นครับผมก็คือ บ่เป็นวันที่1ก็หรือวันที่16ของมื้อที่ออกรางวัลเลยอย่างครับมีการเปลี่ยนแปลงนี่ก็จะโทรมาประมาณช่วงสายๆของมื้อนั้นประมาณนั้นนะบ่เกินเที่ยงเพิ่นจะโทรมาประมาณนั้นนะครับ
อื มครับผมโอ้ถือว่าเป็นโอกาสดีของ
ครับ
FC เอ้าบุญญาวาสนาไผเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับผม
ถือว่าเป็นโอกาสดีอยู่ดอกผมก็เหลือตนชาติที่ปล่อยแต่เลขบ่ถูกจักเที่ยลางคนก็ได้กิน โอ้
ครับผม
จะตนชาติเขาเจ้าว่าแม่นหยังดอกให้เขาเจ้ามีโอกาสได้ใหญ่ๆให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างนำคักๆแหน่ซะดิ
ครับ
อืม
แต่งหาอยู่หากินยากอยู่ครับนี่ช่วงนี้เฮาก็ได้นะครับ
ครับ บัดนี้เอ้าบัดนี้ สะดวกเลยเดะว่าแล้วก็ได้ว่าเพิ่นในส่วนตัวเลขก็ได้เพิ่นให้มาจั่งใดครับงวดนี้ครับผม
เอาครับ งวดนี้ได้มาก็ในส่วน3ตัวบนนะครับก็คือ259ครับ
259
แม่นครับ
หางเดียวเลยบ่ครับ
แล้วก็มีอีกหางหนึ่งครับก็คือ634ครับผม
634กับ259
แม่นครับ
ในชุดล่างนี่ครับอาจารย์ครับผม
ชุดล่างก็สิมี2552ครับผม
2552เม็ดเดียว
ครับแล้วก็สิมี5995ครับ
5995
ครับเพราะว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งจะแบบเพราะมีโอกาสไปได้ที่จะลงล่างนำจังซี่นะครับบางงวดจะเป็นแบบนั้นแต่คืองวดที่ผ่านมาเพิ่นให้564มา564กลายเป็นว่า64ไปออกละ46ไปออกล่างจังซี่นะครับมันแต่ก็มีแบบนี้
อื ม
ก็เลยต้องกันไว้นะครับ
ครับผม อืมๆๆผมเข้าใจแล้วคือเอาง่ายๆว่าบนก็บ่ตายตัวบนล่างก็บ่ตายตัวล่าง
แม่นครับบางที่กลายมาเป็นล่างก็มีครับหรือว่าบางที่ก็จะกลายเป็น3ตัวโต๊ดจังซี่นะครับ
อืม อืม
ครับผม แต่ว่าถ้าเป็นผู้เพิ่นเล่นเพิ่นนี่ยังอีหลีกะเพิ่นก็จะม่วนจะเล่นอิหยังของเพิ่นจนอาจจะได้สามตัวตรงอิหยังสิก็มีครับผม
ฮะ ครับผม
ผู้ที่เพิ่นผู้ที่เพิ่นมีทุนทรัพย์มี เรียกว่าเล่นเป็นอิหยังจังซี่ก็สิได้อยู่นะครับสามตัวตรงครับ
ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้วว่าแต่ถูกว่าแต่นั่น เนาะพอได้แก้ขัด
ครับผมว่า เลขมันหน่อยโตมันหาลงทุนนะครับก็บ่ได้ถือว่าหลายหางจังซี่นะครับ
บ่หลายครับบ่หลายบ่หลายทำ
ครับ
ครับ259634นี่นะ หมายว่า บนสองชุดล่างสองชุดวันต่อไปคันสิแนมไปทั้งไปกลับน้ำนี่มันก็เลยสิเป็น สี่ชุดว่าเพิ่นในส่วนล่างเนาะ
แม่นครับก็คือว่าล่ะก็ต้องกันไว้นำในส่วนของตัวกลับนะครับว่าที่ต้องเครื่องเอาเครื่องของสื่อบ่กลับบ่หยังนี่ก็โอกาสอันตรายอยู่ครับ
ทั้งไปทั้งกลับ เอาง่ายๆแต่นี่มานี่ยังบ่หลุดเนาะอาจารย์เนาะตั้งแต่นี่มานี่10 กว่างวดมานี่ยังบ่หลุดเนาะครับเนาะ
ยังบ่ได้รู้อยู่ครับ แม่นครับผมครับ
บ่จับบนก็คือจับล่างวันต่อไป
แม่นครับผมครับ
โอ้ยเว้าให้อุ่นใจเนี่ยต่อโอ้ยยากยากขอเงินเมียซื้อเลขอีกแล้วเนาะผมงวดนี้ก็ได้ <laughs>
ในส่วนนี้อาจารย์ก็มั่นใจ 80-90% นะครับมันความมั่นใจนะครับเพราะว่ากับทุกงวดมันจะมาในแนวทางลักษณะแบบนี้ก็เข้ามาโดยตลอดนะครับ
อืม เอ้า
กสิมา
บัด
ออกช่องวันนี้กสิมาหลุดกสิจักสิว่าจังไงล่ะเนาะครับเนาะ
ครับผมเอ้ามันก็เปลี่ยนไปได้ล่ะความหมายก็ได้เนาะไอ้แต่ว่า
ครับผม
เพิ่นว่า โอ้จักสิว่าจังไดเนาะของแนวบ่มีหากเนาะเว้าซื่อๆจังซี่ตั่วความหมายก็ได้แต่ว่าก็ อาจารย์มั่นใจจนกล้าโทรมาบอกจะกล้าโทรมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเฮาพุ่นล่ะไปเว้าแล้วก็ได้เนาะ
ครับ ก็คือซ่อมเมืองมา10กว่างวดแล้วว่ามันสิจังไดเพิ่นสิเป๊ะสิช่วยอีหลีอยู่บ่ก็แต่บ่ค่อยกล้ามาติดต่อมาถ้าหาทั้งช่องนะครับก็เลยอยากมาแบ่งปันให้กับ
แต่ว่าบัดนี้ ครับผม
FC เพิ่นมี
ครับผม
จิตศรัทธาอยากเฮ็ดกับวัดกับว่าจังซี่นะครับเพื่อเพิ่นได้เฮ็ดได้ส้ร้างเนาะ
โอ ยสาธุสาธุครับอาจารย์ครับโอ้ยจะแม่นดีใจเห็นโทรมาให้แนวทางที่ผมก็ดีใจดิมีผู้ใจบุญสุนทานอยากร่วมทำบุญทำทานนำโดยถึงแม่นบ่เป็นเงินบ่แม่นเป็นจตุปัจจัยเป็นตัวเลขจังซี่ถือว่ามันแน่นอนนี่ก็โอ้ก็ดีใจบ่แฮงล่ะ
ครับผมครับ
ครับเอา
แล้วก็ในส่วนของมีตัวเลขรายวันผู้ใดอยากเรียนอยากรุ่นตัวเลขรายวันลาวหรือว่าฮานอยก็เขากลุ่มของลูกศิษย์ของอาจารย์ได้ครับอันนี้อาจารย์บ่ได้นั่นอยู่แต่ว่าก็อาจารย์ก็ให้อยู่ในส่วนของรายวันแต่ว่าก็บ่ได้มีการ
อืม
บ่มีเสียค่าใช้จ่ายอหย่างใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนนี้ครับ
โอ้ ครับผม อืมมีกลุ่มไล่พันอีกเนาะมีโอ้กลุ่มไล่อ่ะแล้วอ้าวและแอดลักษณะใดล่ะครับผม
เอาผู้ใด สิเข้ากลุ่มไลน์ ครับ ก็คือ add ไลน์ผ่านเบอร์064นะครับแล้วก็236 1658ครับผม add ไลน์ได้เบอร์นี้ได้เลยค้รับ
โอ เอาเบอร์ที่ผมกำลังคุยอยู่นี่ตัวนี้
ก็บ่มีค่าใช้ แม่นครับบ่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้ากลุ่มหวยรายวันเนี่ยนะครับก็ลองเข้าไปเบิ่งไปลุ้นไป
ครับ
อันนี้ติดตามเบิ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็ในส่วนของอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงเนาะครับเนาะก็ถ้าเลขงวดนี้มันเข้ามันจังไดก็ อยากแจ้ง ผ่านช่องผ่าน FC ไปเลยว่า อาจารย์บ่ได้มารับเรี่ยไรหรือว่าฝากทำบุญนู่นนี่นั่นบ่มีนะครับ อาจารย์บ่รับในส่วนนี้นะครับแต่คือ
ครับ
สามารถเฮ็ดในส่วนของใกล้บ้านวัดใกล้บ้านหรือว่าสถานที่ใกล้บ้านที่มันสะดวกเจ้าของอาจารย์สิบ่รับในส่วน้นี้นะครับ
อืม โอ โอ้โอ้โอ้เอาง่ายๆว่าคันมีจิตศรัทธาสิเฮ็ดวัดใดก็แล้วแต่สิเฮาสิอนุโมทนาโลดเนาะ
ครับผมครับก็อนุโมทนาบุญนำนะครับกับเอาแต่ที่
ครับผม
FC แฟนคลับเพิ่นสะดวกของเพิ่นละกันครับผม
อืม
ในส่วนนี้ผมบ่รับครับนะครับ
ครับผม เอา ก็ถือว่าได้ความชัดเจนได้ตัวเลขของอาจารย์แล้ว เดี๋ยวจังได จ้อมือจ้อเว้นอีกที่หนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงใดรบกวนอาจารย์โทรมาบอกผมเพื่อจะให้ผมโทรหาอาจารย์ครับ
อ๋อ เดี๋ยวอาจารย์โทรไปก็ได้ครับเดี๋ยวประมาณถ้ามีความเปลี่ยนแปลงจังไดเดี๋ยวอาจารย์จะโทรไปอีกทีหนึ่งในวันที่ 1นะครับเนาะวันที่ 1อาจารย์
วันที่1ยามมื้อเช้าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับประมาณ
อืม
8-9 โมงประมาณนี้เนาะครับเนาะ
อืมครับผมครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม วันนี้ก็ชัดเจนแล้ววันนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อครับผม
ครับ ครับผมครับครับครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม